ทำยังไงถึงได้มาทำงานเกาหลี อี พี ที่ห้าเด้อเจ้า ลงมือละ อี พี สอง อี พี ไปเนาะ ตอนนี้ร่างกายมันต่อแต้อยู่ มันบ่ไหว หลังจากนั่งรถมากับคนแปลกหน้า หรือว่าเฒ่าแก่ข่อยนี่ล่ะ ครั้งแรกที่อยู่กับเกาหลี ใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งหรือเกือบๆชั่วโมงนี่ล่ะไทเจ้า เข้าป่าเข้าเขามาเรื่อยๆจนมาฮอดซุ้ม จนมาฮอดสวนของเฒ่าแก่ ก็เห็นถึงความพยายามของเฒ่าแก่เด้ บ่แม่นความพยายามของข่อย ความพยายามของเฒ่าแก่ที่พยายามก็อยากสิคุยกับข่อยคือกัน <laughs> แต่ข่อยยิ้มอย่างเดียว ใจนี่แบบว่าตุบๆต่อมๆแบบคิดฮอดหน้าพ่อหน้าแม่หินหินอยู่ไทเจ้า ญ้อนหยัง ญ้อนแบบว่าย้านไปแล้วเฮ็ดจั่งใดสิกินจั่งใด หิวข้าวหิวน้ำสิบอกเขาจั่งใด สิขอข้าวส้วมสิขอหยังสิเว้าจั่งใด จนลงรถไป เจอคนไทย เจอคนไทยไทเจ้าที่เฮ็ดงานอยู่สวนน่ะ คน คนเก่าเขาน่ะ คนที่อยู่กับเฒ่าแก่มาก่อนน่ะ เออ เพิ่นอยู่มาหลายปีแล้วเนาะ อยู่ตั้งแต่สมัยรุ่นพ่อเฒ่าแก่ พ่อของเฒ่าแก่คนปัจจุบัน คนที่ไปรับข้อยนี่แหละ จนมาเป็นเฒ่าแก่คนปัจจุบัน โอ้ย ข้อยเอิ้นเลาว่าแม่ ถ้าแม่นไผติดตามช่อง YouTube ของข้อยก็สิเห็นเลานั่นแหละ แม่คนนั้นล่ะที่อยู่สวนสอนทุกสิ่งทุกอย่างในประเทศเกาหลีให้ข้อย ใจชื้นปานเจอแม่บังเกิดเกล้าพู้นแหล้วไทเจ้าเอ๋ย ข้อยดีใจ ไปฮอดก็เฒ่าแก่ก็พาขนของลงไปเก็บเนาะ ไปฮอดเฒ่าแก่พาขนของลงไปเก็บเสร็จแล้วก็เฒ่าแก่เพิ่นพาไปตลาดไปซื้อของ ก็ให้แม่เพิ่นนี่แหละพาไป ไป ไปร้านไทย ไปซื้อกับข้าวไทย ไปซื้อปลาแดก น้ำปูน้ำปลา ผงชูรส หมูเห็ดเป็ดไก่ เออ เฒ่าแก่ซื้อให้ครั้งแรก เฒ่าแก่ซื้อให้ พาไปซื้อเสื้อผ้าชุดเฮ็ดงาน เพราะว่าตอนข้อยไปน่ะ กระเป๋าข้อยใช้กระเป๋าลากประมาณเบอร์ยี่สิบแปด แล้วก็มีกระเป๋าเป้สะพายขึ้นเครื่องใบหนึ่ง แบบว่าซื้อเสื้อที่เสื้อที่ใส่มาจำได้เลยเป็นเสื้อสีขาว เป็นเสื้อยืดสีขาวซื้อมาร้อยหนึ่งจาก Shopee <laughs> แล้วก็กางเกงสแล็ก กางเกงสแล็กตัวนั้นซื้อมาสามร้อย เพราะว่าใส่เฮ็ดงานออฟฟิศอยู่แล้วก็เลยใส่มา แล้วก็ใส่รองเท้าผ้าใบ แค่นั้นเลย แล้วอ๋อมีกระเป๋าคาดอกพร้อมเอาไว้ใส่เอกสาร อันนั้นซื้อมาร้อยเก้าสิบเก้าบาท ซื้ออยู่ตลาดอัน ตลาดบางใหญ่ เออ อ่ะ นอกเรื่องไปหลายแล้ว กลับมา บัดนี้เฒ่าแก่พาไปซื้อเสื้อผ้าตัดผักเนาะ ซื้อเสื้อแขนยาว ซื้อหมวก ซื้อผ้าปิดหน้า ซื้อ อ่า ซื้อเกิบใส่ตัดผัก แล้วก็ซื้อ นั่นล่ะ อุปกรณ์ตัดผัก แล้วก็พาไปซื้อกับข้าว ซื้อหมู ซื้อไข่ ครั้งแรกเฒ่าแก่ซื้อให้เดะ ที่สำคัญข้อยดีใจหลายไทเจ้า ข้อยดีใจหลายตอนนั่งรถมาไทเจ้าเอ๋ย ข้อยเห็นทางระหว่างทางมีแต่ตู้โทรศัพท์ เพราะว่าข้อยน่ะ มาเกาหลีน่ะข้อยย้านบ่มีเน็ต ข้อยย้านแบบว่าติดต่อหา หาพ่อกับแม่บ่ได้ ข้อยบ่รู้เดะว่าอยู่สวนมี Wi-Fi รู้แต่